ค่ะ แม่หมอจะมาทำคลิปให้นะ แต่ว่าเล่นเพนทูลัมก่อนแล้วกันเนอะจ๊ะเพื่อน อ่ะ นึกถึงคนที่เราอยากถาม ตั้งสมาธิ ดูเพนทูลัมนะคะ อธิษฐานจิต เดี๋ยวแม่หมอทำสมาธิไปพร้อมๆกับพวกคุณนะคะ อ่ะ นิ่งแล้วนะ อ่ะ คิดคำถามไว้ในใจเลยค่ะ ถ้าใช่ขอให้เพนทูลัมหน้าหลังค่ะ ถ้าใช่ขอให้เพนทูลัมหน้าหลังค่ะ ถ้าไม่ใช่ขอให้วนค่ะ ถ้าไม่ใช่ขอให้หมุน ถ้าใช่ขอให้เพนทูลัมขึ้นหน้าขึ้นหลังค่ะ โยกหน้าโยกหลังค่ะ ไวขึ้นค่ะ ไวขึ้นค่ะ ถ้าใช่ให้โยกหน้าโยกหลังนะคะ ถ้าไม่ใช่ขอให้หมุน ใช่โยกหน้าโยกหลัง ไม่ใช่ขอให้หมุน โอเคนะเพื่อนนะ มา วันนี้มาดูสิพลังงานจะเป็นยังไงก่อนที่แม่หมอจะไปธุระข้างนอกนะเพื่อนนะ โอเคค่ะ มา พลังงานวันนี้จะเป็นรูปแบบไหนนะ ขอพลังงานไพ่หนึ่งใบ มีใครที่คิดถึงเนาะ คิดถึง Queen of Cup คิดถึงคนของใจ คิดถึงคนคนหนึ่งที่เขาคิดว่าปล่อยมือจากเขาแล้ว เป็นพลังงานของผู้หญิงนะ หรือฝั่งเขาอะเอางี้ดีกว่า ฝั่งเขาว่าคิดถึงคนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเธอจะปล่อยมือฉันแล้วเหรอ เพราะคุณวางถ้วยลงแล้วเห็นปะ เป็นพลังงานของคนธาตุน้ำได้ มีนกรกฎพิจิกได้ นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณอะคิดถึงเขาอยู่ในพื้นที่ของคุณเอง แล้วเขาก็ไม่มั่นใจแล้วด้วยว่าตอนนี้คุณคิดถึง <laughs> คิดถึงเขาอย่างที่เขารู้สึกหรือเปล่า เพราะว่าถ้วยถูกวางอยู่ตรงนี้ เพราะว่าคุณไม่ได้จับถ้วยแล้ว คุณเหมือนปล่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย พลังงานของเขามองคุณว่าคุณปล่อยเขาเนาะ วันนี้เขาก็ยังรู้สึกแบบนั้น สำหรับคนที่ต้องการเพนทูลัมนะ เดี๋ยวแม่หมอ คือแม่หมอสั่งมาละ เดี๋ยวรอทำพิธีพิธีอะไรอย่างเงี้ย และใครสนใจจะเอาก็ทักไลน์นะ จองคิวดูดวงส่วนตัวก็ ทักไลน์เหมือนกัน แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า นะคะ ไอ ดี นะคะ ตอนนี้คิวอยู่วันที่สิบเจ็ดแล้วนะเพื่อนนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้สายสร้อยนะ ได้แค่ตัวเพนทูลัมนะคะ ไปหาสร้อยกันเอาเอง อุ้ย โอเค คราวนี้วัตถุมงคลของมงคลต่างๆ แผ่นทองแผ่นทอง องค์พ่อพิฆเนศ แล้วก็แม่ลักษมีมาใหม่เพียบเลย ปลุกเสก เอ่อ ทำพิธี พามาเรียบร้อย ใครสนใจก็แอดไลน์นะคะ มา แล้วพลังงานคุณคือ คุณก็หันหลังจริงตอนนี้คุณก็คิดถึงเนาะ คิดถึง คิดถึงเขาอะ รู้สึกเห็นไหม มันเป็นพลังงานของคู่ที่มันคิดถึงกันอะ แต่ว่าคุณคิดถึงแบบ แบบไม่ทำอะไร อยู่นิ่งๆคือถ้าสำหรับบางคนนะนะ ที่ทักข้อความไปแล้ว หรือว่ามือลั่นจากคลิป random เก่า ถ้ามันเป็นพลังงานของคนคนเดียวกัน <laughs> ถ้าเขาเงียบ ถ้าเขาเงียบ เขาไม่อ่าน หรืออ่านช้าตอบข้อความ คุณก็แบบเลือกที่จะแบบ โอเค ฉันไม่ได้คาดหวังอย่างที่แม่หมอบอก ฉันก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ถือว่าฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันตั้งใจ แล้วก็ทำดีที่สุดแล้ว ทำในสิ่งที่ไม่อยากให้ตัวเองต้องมานั่งค้างคาหรือคิดมากแล้ว ถ้าเกิดสำหรับบางคนคือไม่ทำอะไร อยู่อยู่เฉย ไม่ทักไม่ทายไม่อะไร แต่ว่าคิดถึงอยู่ในใจอย่างเงี้ยนะแต่สำหรับบางคนที่มีข้อความหย่อนไปหาเขาอะ แม่หมอก็รู้สึกถึงพลังงานว่าไม่ได้ทุกข์อ่ะ คือจะอ่านก็อ่าน จะตอบก็ตอบ ไม่ตอบก็แล้วแต่เธอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีพลังงานของคนที่ ที่เขาคิดว่า เออ มิถุนตุลกุมก็มานะ ฝั่งเนี้ยมันสลับกันได้นะ ฝั่งเขาจะนึกถึงผู้หญิงหรือผู้ชายที่ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ส่วนฝั่งคุณก็จะนึกถึงคนที่เป็นธาตุลมได้เนอะ มิถุนตุลกุมนะคะ โอเคมาค่ะ แล้วยังไง เขายังไงต่อ เขารู้สึกเห็นไหม วันนี้วันนี้เรามาส่องใจเขาส่องใจคุณสับฝั่งนะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะปล่อยจริงๆนะ เห็นปะ คุณ เขารู้สึกว่าเขาเห็นคุณสดใสแล้วก็มีความสุขแล้วเขาหงุดหงิดไงอะ ใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปเปิดไพ่ต่อนะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะปล่อยแล้วเขาคุณไปใช้ชีวิตของคุณได้อย่างดีอะ โดยที่ไม่มีเขาอะ เขารู้สึกเห็นคุณสดใสสดชื่นโดยที่ไม่ ไม่ ไม่เหงาเหรอ ไม่คิดถึงเลยเหรอ เป็นรักทางไกลได้ด้วยนะ The World ตัวไกลกันมากอะไรอย่างงี้ก็มีนะหรือบางคนอยู่ใกล้แต่ใจไกลก็มีนะ แบบทำตัวบล็อกไม่ให้ ไม่ ไม่พูดไม่คุยอะไรอย่างงี้ก็มี แต่พลังงานมันเหมือนคนต่างชาติ ต่างภาษาหรือคนไทยในต่างแดน เพราะมีตั้งแต่ Eight of Swords กับ The World แล้วอะ ตีเลยนะแบบ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ดิวกับคน คนต่างแดน ข้าม ข้าม ข้ามประเทศ ข้ามทวีป แล้วตัวคุณตอนนี้เห็นป่ะ คุณเหมือนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะ Page of Wands แล้วบางคนนะ เพจขึ้น Eight Eight แล้วก็เพจอะ มีการเริ่มต้นใหม่ สองใบเลย บางคนนะไปเริ่มต้นใหม่ละ กับสิ่งที่ตัวเองอาจจะมีคนคุยใหม่ไปแล้ว เออ หรือไปทำสิ่งใหม่ๆ แล้วก็กำลังจะ กำลัง กำลังจะรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองไปเลือกไปทำไปพัฒนาตัวเองยังไงไม่รู้ แต่ก็ยังแบบ หรือมี อ่า พลังงานนี้มันย้อนได้คือไปทักเขาไว้ <laughs> มือลั่นไปทักเขาไว้ แต่ก็เขาจะอ่านจะตอบหรือเปล่าแล้วแต่ หรือไม่ได้รอว่าจะต้องตอบกลับ แต่ขอให้ได้อธิบายความคิดของตัวเอง เหมือนบางคนที่ ที่แบบค้างคาใจอ่ะ แล้วแบบยังไม่ได้เคลียร์กันตอนที่หันหลังให้แก่กันเงียบหายกันไปอ่ะ กลับไปเคลียร์ กลับไปพูด อาจจะเป็นเทคหรือว่าเป็นข้อความที่ส่งไปแล้วก็ ก็ปล่อยไว้ เขาจะเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่เธอเลย จะอ่านหรือไม่อ่านก็แล้วแต่เธออะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยฉันก็ได้พูดความในใจหรือสิ่งที่ฉันรู้สึกนึกคิดณเวลาที่ฉัน ฉันทนมานานที่จะต้องเคลียร์ใจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเพื่อนนะ อ่ะ แล้วเขายังไงต่อ โอ้ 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 พลังงานสองเหรียญ เขาอยากใจลึกๆนะ เขาอยากจะแบบปรับความเข้าใจหรือได้พูดได้คุยอ่ะ เหมือนอยาก อยากจะคุยนะ แต่ไม่ทำอะไร เหมือนว่าอยากจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง แล้วอยากจะรู้สึกว่าอยากจะมีคุณน่ะวนเวียนเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยอีกครั้งหนึ่ง โดยที่เขาไม่อยากจะทำอะไร แต่มันเหมือนจะใช้กระแสจิตอย่างเดียวเงี้ยหรอ ได้ด้วยเหรอ ฮะ ยังไงก่อน หรือนะ พลังงานเนี้ยเขา เขาส่องคุณแล้วเขาอาจจะหึงหวงคุณบางอย่าง ทำไมแม่หมอรู้สึกถึงพลังงานของคนที่แบบ เห็นคุณมีความสุขในวันที่เขาไม่อยู่ตรงเนี้ย แล้วเขาคิดไปเองบางคน สำหรับบางคนเขาคิดไปเองว่าคุณมีอีกคนนึงที่มาเยียวยาใจคุณแล้วคุณก็เลยเลือกที่จะไม่สนใจเขา เออ ก็ได้นะ เหมือนกับว่า พอเธอเงียบไปเพราะว่ามีอีกคนใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่เขาคิด เพราะ เพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าเธอแบบให้ฉันเป็นที่หนึ่งคนเดียวในใจ มันไม่มีทางที่เธอจะหายไปได้ประมาณ หนึ่งเดือน สองเดือน หนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์ หรือมากกว่านั้นแน่นอน เขารู้สึกอันนี้คือความคิดที่เขาคิดไปเองว่าคุณแบ่งใจไปให้ใครหรือเปล่า เพราะมันเป็นสองเหรียญเป็นการแบ่งนะ เขารู้สึกว่าตอนนี้ทำไมแปลกๆ หรือแอบหึงแอบหวงคุณในพื้นที่ของคุณก็ไม่รู้ ตัวคุณเองอะ พลังงานคือเหมือนกับว่า พยายามที่จะ ทุ่มเท เอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มงาน ทุ่ม คือบาดเจ็บมาเยอะอะ เจ็บมาเยอะ ก็เลยรู้สึกแบบว่า เอาเวลาทุกอย่างเนี่ยไปทุ่มเทให้กับสิ่งที่ ที่มีคุณค่า แล้วก็สร้างรายได้หรือสร้างกำลังใจหรือสร้าง สร้างสิ่งที่ดีให้แก่ตัวดีกว่า โดยที่ว่าเจ็บ ถ้าฉันจะรู้สึกเหนื่อยทั้งที ฉันจะต้องได้ ได้สิ่งนั้นตอบแทน ถ้าฉันจะทุ่มเทกับใคร ฉันขอให้มันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่ฉันควรจะได้รับในนี้พลังงานของคุณ หรือสำหรับบางคนที่มาอยู่ฝั่งคุณ หมายถึงการขอโอกาส การขอโทษ การ การอยากพูด ขอโทษแต่ไม่พูด หรือการอยากได้รับสิ่งของ อยากให้ของตอบแทน อะไรบางอย่างอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นคนที่แข็ง แข็งนอกแต่อ่อนใน คนที่คุณดิวนะคะ อีโก้แรงแข็งนอกอ่อนในได้นะ และสำหรับบางคนนะ มีพลังงานของการได้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีจริงๆด้วย แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆ โอกาสดี โอกาสทองอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้คุณมีโอกาสที่ถ้าคุณพยายามคุณจะสำเร็จ แล้วก็มีชื่อเสียง หรือว่า มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตคุณ หรือว่างานอะไรบางอย่างที่คุณจะได้รับผลตอบแทนเนาะ ที่มันเป็นโปรเจกต์ที่มันแบบได้เป็นเงินก้อนหรือโบนัสหรือเงินคอมมิชชั่นอะไรเนาะ ฝั่งคุณนะ โอเค แล้วเขารู้สึกยังไงอีกอะ เขา <laughs> ทำไมเขารู้สึกถึงพลังงานที่คุณหันหลังให้เขาตลอดเลยอะ คนที่ไปจากชีวิตคุณรักทางไกลได้เนี่ย เขารู้สึกว่าคุณ คุณไม่สนใจเขา คุณแอบงอนน่ะ รู้สึกแอบงอนแอบน้อยใจอะ เพราะว่าพลังงานอันนี้มันเหมือนคนที่แบบ ไม่ทำอะไรนะ แต่รู้สึกน้อยใจ รู้สึกงอน รู้สึกไม่ได้เป็นที่รักที่พอใจอีกแล้ว เป็นคนที่ไม่สำคัญอีกแล้วหรอ ในฝั่งเขาเขารู้สึกอย่างนั้นน่ะ แล้วแบบ เหมือนแบบ ฉันตัวเขาเองอะ ถ้าตามพลังงานจริงๆอะ คือการรอคอยนะ หันหลังแต่รอคอย รอคอยการได้พบ ได้เจอ ได้คุยกับคุณ เขาเหมือนเขาอดทนรอคอยพลังงานเนี้ย สามอาทิตย์สามเดือนได้นะ ที่มีการ ปิดกั้นความรู้สึก คนคนนี้ เผลอๆชอบทำอะไรที่ทำให้คุณแบบ ไม่เข้าใจเขาอะ แล้วแบบเขาชอบทำอะไรที่แบบชอบนะ รู้สึกนะ อยากคุยนะ แต่ปิดกั้นนะ แทนที่จะคุยกับคุณดีๆนะ แต่กลับเลือก เลือกที่จะแบบ ตัด ตัดแบบตัดพ้ออะ ตัดความสัมพันธ์ไป แล้วบางคนก็บล็อกอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็แบบหันหลังให้กับคุณ ทั้งๆที่ยังมีใจอย่างเงี้ย มันประหลาดอะ เออ แล้วตัวคุณล่ะ ตัวคุณนะ เจ็ดเหรียญ มันมีพลังงานบางอย่างของเลขเจ็ดเข้ามา คนที่ รู้จักกันมาเจ็ดเดือนเจ็ดปี มีความผูกพันกัน แล้วก็คุณก็คุณอะ ความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้สึก ผูกพันกับเขาอย่างประหลาดเนาะ ทั้งๆที่คุณก็ไปทำอย่างอื่นแล้วแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าช่วงเวลานี้ทำไมฉัน ฉันคิดถึง ฉันนึกถึงเรื่องเก่าๆ แล้วมันเหมือนมีพลังงานของการ นึกถึงกันยังไงไม่รู้ แล้วก็แบบ เออพลังงานเหมือนคนจากฝั่งนู้นมากกว่านะเนี่ย ที่ ที่ ที่ส่งมาถึงคุณ แล้วก็เหมือนกับว่ามาอยู่ฝั่งคุณที่แบบ เสียใจ เสียดาย ทุกสิ่งที่เคยสร้างกันมา รดน้ำพรวนดินกันมา แต่เขาเลือกที่จะปฏิเสธหัวใจตัวเอง เลือกที่จะแบบ หันหลังให้กับคุณ เรื่องราวมันเลยเกิดเรื่องแบบนี้ แล้วเขายังตัดใจจากคุณไม่ขาด แม่หมอพูดเลยว่าเขาตัดใจจากคุณไม่ขาด ไม่ว่าเขาจะทำพฤติกรรมแย่ๆ หรือว่าทำพฤติกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดไปไม่ถูกทรมาน ตอนที่มีเขาอยู่ เขา เขาเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจ เขาไม่พูด ไม่แสดงออก แล้วเหมือนแบบ แล้วเราจะรู้ว่ารักหรือเปล่าใช่ไหม มันเหมือนเพลงนั้นไง <laughs> ไม่ ไม่บอกแล้วรู้จะรัก รู้ แล้วรู้จะว่า เออ โอ๊ย ลิ้นพัน แล้วจะรู้ว่าเธอรักฉันหรือเปล่า เนี่ย ถ้าไม่พูด ไม่แสดงออก ไม่แสดงความห่วงใย เก็บแล้วก็ทุกข์เอง อยากพูด อยากห่วงนะ เขาไม่หมอรู้สึกว่าเขาอยากห่วงคุณนะ เขาห่วงแหละ แต่เขาไม่พูดอ่ะ พอคนที่ไม่พูดอ่ะ มันก็เหมือนคนไม่ใส่ใจป่ะ แล้วทำให้คุณแบบรู้สึกว่า เออ ถ้าเธอไม่ห่วงใยอะไรฉันเลย ฉันก็ไปละ อะไรอย่างเงี้ย แล้วการกระทำของเธอมัน มันตรงข้ามกับใจ ตรงข้ามกับสิ่งที่แบบ ที่ฉันอยากรับรู้ อยาก อยากสัมผัส อะไรอย่างเงี้ย เขายืนกระต่ายขาเดียว เขาอยากที่จะแบบขอโอกาส อยากจะกลับมา แต่ เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบ แต่อยากให้คุณตามง้อ ตามให้อภัยเขา เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่ ถ้าคนคนนี้ ถ้าคุณ ถ้า ถ้าคุณทักข้อความเขาไปอ่ะ เขามีโอกาสที่เขาจะเลือกนิ่ง ไม่ตอบ ไม่ยังไม่ตอบอ่ะ แต่คิด คิดแล้วก็ คิดแล้วก็ คิดแล้วก็ไม่ถึง <laughs> ไม่หมอพยายามจะไม่ร้องเพลงตลกว่ะ <laughs> คิดนะ คิดแต่ไม่ถึงคุณนะ <laughs> เดี๋ยวต้องมีคนแซวแน่เลย แล้วแบบไงอ่ะ แล้วแบบ จะปล่อยก็ไม่ปล่อย เก้เก้กังกัง จะเอายังไงก็ไม่เอา รู้สึกอึดอัด รู้สึก จะยืนอย่างนี้ได้อีกนานแค่ไหน อย่างเงี้ย มัน มันประหลาดอ่ะคุณ มันเหมือนกับ เหมือนคนที่ไม่มีใจแต่มันมีใจอ่ะ แล้วแบบ แล้ว แล้วกลัวการสูญเสียนะ แล้วเขารู้สึกว่าคนที่เคยโอบอุ้มเขาอ่ะ จะไปเลือกคนอื่นเหรอ จะไปให้ค่าคนอื่นเหรอ ตอนนี้คุณมีตัวเลือกมาไปแล้วโห เพราะบอกมีตัวเลือกมาป้าดูสิ คุณมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นะ พลังงานนี้ประมาณตีสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มีคนเข้ามาอีกคนนึง ซึ่งคนนี้เขาน่าจะเป็นอะไรที่ พร้อมที่จะบุก พร้อมที่จะยืนเคียงข้างคุณมากกว่าคนเนี้ย <laughs> คนเก่าอ่ะ มันเหมือนกับเขา เขาแบบทุ่มเทกว่าคนเก่า ใส่ใจมากกว่าคนเก่า ทำให้เกิดการเปรียบเทียบ คุณก็อาจจะไม่ได้อยากเปรียบเทียบ แต่มันเปรียบเทียบไง มันรู้สึกว่า ถ้าแล้วแล้วมันเป็นพลังงานที่แปลกนะแม่หมอจะบอกเลยนะอันนี้ของเขา ถ้าคุณมีคนเข้ามาอีกคนหนึ่งมาพูดมาคุยหรือว่ามีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์หรือว่ามีตัวที่แบบเอ้ยมีคนที่แบบเข้ามาในชีวิตแล้วแบบรู้สึกทำให้คุณกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งสนุกสนานอีกครั้งทุกข์น้อยลงอีกครั้ง พลังงานของคนคนนี้มันเหมือนกับคนที่รู้ว่ารู้ว่ากำลังจะสูญเสียคนรักอะรู้ว่าจะสูญเสียคนที่ดีต่อใจหรือคนของใจไปอะ เขาแม่หมอกลัวว่าเขาจะกลับมาทำอะไรบางอย่างหรือเขาจะกลับมาพร้อมกับอีกคนนึงอะมันเป็นพลังงานคู่รัก twin flame ได้นะมันเหมือนกับพอเราชอบเขาพอเราพร้อมที่จะมีเขาจริงจังกับเขาคนคนนี้ถอยแล้วไปเลือกสิ่งอื่นๆหรือเลือกเลือกทางเดินอื่นๆบางคนเลือกผิดไปอาจจะมีแบบไม่มีฟงมีแฟนเราไม่เลือกคุณแล้วพอวันที่เขาจะกลับมา ไอ้วันที่คุณว่างอยู่ตั้งนานนะไม่กลับตอนเนี้ยมันจะมีคนเข้ามาเนี่ยถ้าใครยังไม่มีคนเข้ามานะอาจจะมีนะเร็วๆเนี้ย แล้วแบบ กลัวจังเลยอะแม่หมอกลัวเขาจะกลับมาในวันที่คุณจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งอะ แล้วมี เอฟ ซี แม่หมอคนหนึ่งที่พลังงานคล้ายวันนี้เลยนะ แม่หมอก็ต้องบอก เขาถามว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆหนูควรจะต้องเลือกใครคนเก่าหนูก็ยังรักคนใหม่เขาก็ดีกับหนูมาก แม่หมอให้ข้อคิดนิดนึงแล้วกัน ว่าคนเราอะ ถ้าคนคนหนึ่งรู้สึกเรารู้สึกว่าเขาชอบเรา อยู่ในใจแต่เขาไม่พูดเราแค่รู้สึกว่าเขาห่วงเราแต่เขาไม่แสดงออก แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วความคิดเขาคืออย่างนี้จริงหรือเปล่าต้องมาดูไพ่มาอ่านไพ่ให้เราสงสัยไปเองคิดไปเองใช่ฉันคิดถูกนะ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดถูกอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาไม่แสดงออกถึงความรักความห่วงใยอ่ะ คนเราทุกคนต้องการความเข้าใจและความรักความใส่ใจเนาะแต่กับอีกคนนึงอ่ะที่เขาเป็นฝ่ายพยายามเพื่อเราอ่ะแล้วเราไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เออแล้วเขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีเราในชีวิตอ่ะคุณเปรียบเทียบดิ เราจะกลับไปในวังวนที่มันเจ็บไหมหรือจะเลือกเดินออกมาไปหาคนที่เขาพร้อมจะชัดเจนอย่างเงี้ย แต่คุณก็ต้องดูด้วยนะเพราะพลังงานคนใหม่อาจจะอาจจะยังมีเราเราต้องดูดีๆก่อน <laughs> ว่าคนใหม่อ่ะเขาเขายังมีคนของเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกันเพราะเป็นพลังงานแรนดอมนะคะ คือเขาจะมารู้สึกว่ารักคุณในวันที่คุณแบบ เดินออกไปอ่ะ เขารู้สึกว่าตัวช้าแล้วเขารู้สึกว่าใจของเขาอยู่ที่คุณมายาวนานไม่ว่าวันไหนก็ตามที่ที่ห่างหายออกไปจะเป็นสามเดือนสี่เดือนอ่ะความรู้สึกเนี้ยมันยังไม่เคยหายไปจากใจต่อให้เขาไม่มีคนอื่นมากมายแต่คุณยังอยู่ในใจเขาเขาเพิ่งรู้ตัวว่ามันมันลืมไม่ลงอ่ะ แต่ถ้าคุณจะ ถ้าเกิดถึงเวลาถ้าเกิดจะต้องจะต้องเลือกหรือว่ายังไง คือจำเป็นนะนะ <laughs> สำหรับบางคนก็จำเป็นเนาะ ให้ดูแล้วกันนะคะว่า คนเก่ากลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหนหรือทำนิสัยเดิมไม่พูดเหมือนเดิมไม่อธิบายเหมือนเดิม เงียบหายไปมันก็จบเหมือนเดิมแต่ถ้าเขาแสดงความรักกลับมาแล้วก็ทำบางอย่างให้รู้สึกว่าเอ้ยฉันรักเธอนะหรือว่าจริงๆแล้วคือกล้าพูดมากกว่าเนี้ยแสดงออกให้มากกว่าเก่าที่เคยเป็นน่ะก็มีโอกาสนะที่สำหรับบางคนก็จะเลือกคนคนเดิมเนี้ยได้เหมือนกันเพราะเพราะว่าแม่หมอรู้สึกว่า พลังงานแม่หมอไม่อ่านคุณแล้วนะ ของเขามันเป็นห้าถ้วย เขาเสียใจ เขาเสียดายโอกาสที่เคยทำคุณ เขารู้สึกว่าเขาออกจากความเศร้าไม่ได้ ถ้าคุณไปมีคนอื่นจริงๆ คนคนนี้รับไม่ได้ แม่หมอบอกเลย แต่ตอนที่เขาไปไปมีคนอื่นน่ะ เขาไม่ได้คิด <laughs> คนเราเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ตัวเองทำได้ คนอื่นทำไม่ได้ พอตัวเองไปมีรักครั้งใหม่ หรือว่าเออลองไปคุยกับคนอื่น แล้วรู้สึกว่ามันคนเดียวที่ยังอยู่ในใจขนาดที่ว่าตัวเองก็มีอีกคนหนึ่งเงี้ย คบดูหาดูใจอีกคน แต่คนที่อยู่ในใจอ่ะก็ยังเป็นเป็นคุณเสมอมาอย่างเงี้ย มันก็ชัดเจนแล้วอะไม่ว่าจะผ่านไปสี่เดือนห้าเดือนเนี่ย ความรู้สึกก็ยังเป็นคุณอย่างเงี้ย มันก็ต้องชัดเจนแล้วว่าว่าเขาลืมคุณไม่ลง เขาเศร้า แล้วเขารู้สึกว่าวันที่เขาเลือกที่จะไปอ่ะ ตอนนั้นคุณไม่ได้มีใครเนาะ แต่วันนี้คุณเริ่มจะเปิดใจแล้วไง เห็นปะ คนคนนี้จะเริ่มส่องสืบนะ เขาอะ สืบเห็นคุณมีความสุขอะ เขาจะหงุดหงิดนะ แม่หมอบอกเลย จะหงุดหงิด บางคนก็ไปเที่ยวกับเพื่อน บางคนก็อาจจะแบบ สนุกสนาน ไม่ได้ท็อก ไม่ได้มีเรื่องเศร้าอะไรละ ก็อยู่ได้อย่างเงี้ย เขาจะรู้สึกเครียด เขาจะรู้สึกเป็นทุกข์ที่เห็นคุณมีความสุขอะ จริงๆ แล้วถ้าเกิดไปลงรูปที่แบบเหมือนไปเที่ยวสังสรรค์กับ หนุ่มสาวหรืองานปาร์ตี้เนี่ย โอ้โห คนคนนี้คิดเยอะ หรือถ้าคุณแต่งตัวไปงาน งานใดงานหนึ่งที่รู้สึกว่า โอ้โห คุณเปลี่ยนไปดีขึ้นนะ แต่ในวันที่ไม่มีเขาคุณดีขึ้นนะ อย่างเงี้ย คนคนนี้รู้สึกแบบ เนี่ยเขาจะส่องคุณแล้วเขาจะเห็นคุณแบบเนี้ย Queen of Wands อะ คุณดูสวย ดูเซ็กซี่ ดูหล่อ ดูแมน ดู handsome ขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูเปลี่ยนตัวเองได้เยอะ แล้วบางคนประสบความสำเร็จในการงาน เขาบางครั้งพลังงานเจ็ดดาบนี่ความอิจฉาเกิดนะ <laughs> ความแอบส่องแล้วอิจฉา แอบส่องแล้วโกรธ แอบส่องแล้วทุกข์ เฮ้ย บางคนก็เลยแบบ คนคนนี้มันไป เออ พลังงานหกดาบวนกลับเหมือนกับว่า move on ไม่สำเร็จ คนของคุณที่ผ่านที่ที่พยายามไปจากชีวิตคุณอะ move on ไม่สำเร็จ แล้วก็เศร้าเองอะเขาอาจจะพูดอะไรมากไม่ได้ เพราะเขาเป็นคนที่เดินออกไปไง เขาต้องการให้คุณแสดงความต้องการเขาอีกครั้ง ซึ่งซึ่งพวกคุณเองก็คงแบบ มันมันมันการที่กวนกลับไปหาเขาอะมันทำให้เรา เสียคุณค่าความเป็นตัวตนอะแล้วแบบถ้าทักเขาไปอีกอะแล้วเขายังเงียบใส่แล้วหมางเมินเราอะแล้วทำกับเราแบบ ไม่ทำกับเราทำให้เรารู้สึกเสียเสียใจหรือเสียความรู้สึกอีกอะคุณก็ไม่อยากทนแล้วเนาะ แล้วน่ะพลังงานมันเลยยืดเยื้อมันเหมือนดึงไปดึงมายังไงไม่รู้แต่ตัวเขาเองอะรู้ว่าชอบรู้ว่ารู้สึกอะทำไมไม่ทำอะไรอะงงปะล่ะเฮ้ยไม่แน่นะคุณเขาอาจจะได้พวกคุณอาจจะได้กลับมาติดต่อสื่อสารมีคำพูดหรือว่ามีข้อความที่ส่งกลับมาจากเขาจากฝั่งเขาในในในขณะที่คุณคิดว่าเขาคงไม่ทักแล้วล่ะในขณะที่เขาเขาคงไม่ตอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่คาดหวังแล้ว พลังงานมันเหมือนจะกลับมาอีกอะเออไม่บอกเห็นไหมเพราะคุณเป็น The Sun น่ะเพราะคุณคือ The Sun คุณสดใสแล้วว่าเขาเขาอยากจะได้พลังงานเก่าๆกลับมา พลังงานที่คุณเคยให้เขาอ่ะ พลังงานความสุขความห่วงใยอ่ะ หายไปไหน ก็คุณหยุดให้แล้วอ่ะ แล้วจะมาเอาอะไรอีกอ่ะ ตอนนี้คือแบบอยากเห็นเห็นเห็นคุณสดใสส่องแล้วแบบ โกรธนะ ส่องแล้วโกรธนะ ส่องแล้วเคืองนะ เป็น The Star นะคุณเนี่ย ตอนนี้คุณเป็น The Star สวยขึ้นหล่อขึ้น การงานก้าวหน้า บางคนนะ เป็นพลังงานของคนที่เยียวยาผู้อื่น เช่น พยาบาล หมอ เอ่อ นักจิตแพทย์ อะไรนะ นักบำบัด นักอะไรก็แล้วแต่ แม้แต่คนที่เยียวยาผู้อื่น ให้กำลังใจผู้อื่น ไลฟ์โค้ช หรือว่าเป็น หรือนิสัยคุณจะเป็นคนที่ ที่แบบปรึกษาหารือได้ทุกเรื่องก็ได้ในความคิดของเขาอะ แล้วพลังงานคุณแบบมีความสุขอะเพราะคุณเยียวยาตัวเอง แล้วแบบเขาเสียดาย คุณคิดดูนะ ไพ่ของคุณคือ The Star และ The Sun ออกมาคู่กันอะ เป็นดารานักร้องได้เลยนะ หรือว่าเป็นแบบยูทูบเบอร์ เป็นแบบดาว TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ พลังงานคุณดูดีโดดเด่นกว่าตอนที่มีเขาอยู่อะวันที่คุณเงียบหายไปแค่ สามเดือน สองเดือน หนึ่งเดือน สี่เดือน อะไรก็แล้วแต่ พลัง พลังงานของเขาคือ เออ พลังงานของคุณเปลี่ยนอะ เปลี่ยนแล้วแบบสดใส มีความสุขมากกว่าตอนมีเขาอะก็มันแน่นอนนะ แม่หมอไม่ได้ไปอะไรเขานะ แต่การที่มีเขาแล้วเขาเล่นเกมกับความสัมพันธ์นะ มันจะหาความสุขยังไงก่อนในฝั่งของคุณถูกปะ เขาจะสุขของเขาคนเดียว ถ้าในวันที่มีพลังงานดีๆจากคุณไง แต่ตัวคุณนะโดนดูดพลังไปแล้วเขาไม่ชัดเจน แล้วเขาก็ ไม่แสดงออกซึ่งความห่วงใยอะไรเลย ทั้งที่มีอยู่ในใจอ่ะ มันก็ไม่ได้ไหม คุณเป็นฝ่ายให้ความรักความใส่ใจ ห่วง ห่วงหาอาทร เป็นห่วงเขาสารพัด แต่ถ้าเขาไม่แสดงออกแล้วคุณให้อย่างเดียวอ่ะ มันไม่ balance อ่ะ ความรู้สึกมันก็ไม่ไหว เขาเริ่มนึกถึงวันที่ที่มีคุณจริงๆ Knight of Wands คนคนนี้มีโอกาสที่จะทนไม่ไหว แล้วกลับมา พลังงานมีมาเพิ่มบนวันอาทิตย์ คนที่เกิดปีม้าได้ ธาตุน้ำเนาะ ธาตุ ธาตุลมก็มา ธาตุไฟก็มานะคะ เขาแม่หมอว่ามันมีการจุด จุดไฟขึ้นมาอีกครั้งนะ จุดความรู้สึกขึ้นมาอีกครั้ง กลับมาคุยกันอีกครั้งได้นะแต่สำหรับบางคู่ก็คือได้คุยกันเร็วเลย สำหรับบางคู่ก็ใช้เวลาในการที่จะได้คุย เพราะว่าเขานิ่ง แต่เขาแอบยิ้มนะคุณ วันที่คุณทักเขาไป หรือว่าวันที่ที่มันมีบางอย่างที่ต้องสื่อสารกันโดย โดยจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี หรือเจอกันโดยไม่ตั้งใจ หรือว่าอะไรก็ดีอ่ะ เขาจะมีความสุข หรือบางคนให้ของขวัญของฝากอะไรเขา หรือว่าส่งไปให้เขาอ่ะ ใจลึกๆเขาแอบยิ้ม แอบมีความสุข ถึงแม้จะนิ่งก็ตามนะ หมอบอก แม่หมอบอกอย่างนี้ เขาอยากกลับไปเป็นสามถ้วย อยากกลับไปเป็นสามถ้วยนะ อยากกลับมารู้สึกดี แต่มันต้องใช้เวลานะ เพราะว่าคนคนนี้อีโก้สูง เพราะ เพราะว่าเขางอนนะ แม่หมอมองว่าเขางอน เพราะว่าเขาคิดว่าคุณไม่เอาเขาอะ คุณตัดเขาไปแล้ว ซึ่งจริงๆอะเขาก็ไม่ได้คิดหรอกคุณตัดจริง <laughs> แต่ว่ามันเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ ที่มันจะเป็นช่วงเวลาไหมอะ ที่มันจะได้กลับมาวนปรับความเข้าใจสำหรับบางคู่นะ ไม่ได้บอกทุกคู่นะ อาจจะได้กลับมาคุย อาจจะได้กลับมาเข้าใจกัน หรือว่าแบบมีกันใหม่ในชีวิตเนี่ย อาจจะเริ่มต้นใหม่มีกันใหม่ ได้คุยกันใหม่ อยู่ในความสัมพันธ์ไหม ได้คุยจริงๆด้วย สามเหรียญสามถ้วย พลังงานวันนี้ขอตีสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีอะ กี่เปอร์เซ็นต์ในการที่เขาจะวันนี้จะกลับมา หกสิบ นะคะ ขอตีสักหกสิบ เพราะเขารู้สึกว่าพลังงานของคนที่มาดูในวันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้ reunion หรือได้กลับมาปรับความเข้าใจกับคนที่ห่างหายไปจากชีวิตคุณ เพราะเขารู้สึกว่ามันมีพลังงานของการร้องไห้คิดถึงด้วย เขาทำไมแม่หมอรู้สึกว่าเขาจริงๆแล้วเขาน่าสงสารนะ แข็งนอกอ่อนในอะ ใจลึกๆก็อ่อนไหวและปวกเปียกมากเลยอะ แล้วก็รู้สึกแอบหึงแอบน้อยใจ ทุกอย่างคือสมหัวเขาไปหมด แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะอธิบายเหตุผลยังไงในวันที่เขาหายไปจากชีวิตคุณเนี่ย แล้วก็คนคนนี้เศร้ามาพักหนึ่งแล้วอะแม่หมอรู้ถึงพลังงานเขาดิ่งอะในวันที่แบบคุณจะไปจริงๆแล้ว กลายเป็นว่าคนที่เป็นคนไปจากชีวิตคุณอะ ต้องมานั่งเสียใจเสียน้ำตาเองอะ เออนะ มันมันเหมือนคนที่ต้องมานั่งเสียใจเสียน้ำตาเองจากการกระทำของตัวเองนี่แหละ ถ้าคุณไม่ให้โอกาสหรือคุณไม่พยายามเนี่ย ไม่ไหวอะคนคนนี้จะจมนอนนอนอยู่กับพื้นที่ตัวเองแล้วแบบ คิดถึงคุณมาก <laughs> คิดถึงเวลาเก่าๆคนคนนี้เศร้าเศร้านะ แต่คุณไม่รู้กันเองเนาะแล้วก็แบบ มีปมอะมีแผลในใจ แล้วก็แบบไม่ทำอะไรนอนยอมนอนเจ็บอยู่ตรงเนี้ยเอาหัวใจไว้ตรงเนี้ย คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ อยากทักก็ทักไม่ได้ เพราะว่าการกระทำที่ตัวเองทำผิดแล้วทำทำสิ่งที่แบบ ทำร้ายคนที่เป็น The Empress นะ คนที่ห่วงใยที่สุดเปรียบเสมือนโลกทั้งใบของเขาอะ เขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีใครที่จะห่วงใยเขาเท่านี้อีกแล้ว แม่หมอยังเชื่อว่าเขาจะพยายามในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะเขาทนคิดถึงไม่ไหวเขาคิดมากเห็นปะสิบดาบคิดมากเลยอะนะ แล้วยังไงอะ คนคนนี้ก็ต่อต้านตัวเองอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ว่าแม่หมอยังเชื่อว่า มันจะมีการได้คุยกันแล้วกันสำหรับบางคู่นะ อ่ะ เห็นไหมอ่ะขอปิดจบด้วยเนี่ย ทนคิดอ่ะสองใบอ่ะ ทนคิดถึงไม่ไหว เป็นรักข้ามทวีปได้นะเพื่อน เป็นรักต่างแดนได้นะ มีเรือมีแม่น้ำลำคลองมีทะเล มีการเดินทางทำมาแลน คนคนนี้อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจ แต่เขาจะเงียบมาก เงียบหมายความว่า ถ้าเมื่อก่อนเขาเคยพูดไม่ดีกับคุณหรือพูดจาแรงๆ เวลาทะเลาะกันหรือเถียงกันไม่เข้าใจกันน่ะ เขาจะใช้อารมณ์และคำพูดแรงๆทำร้ายคุณ แต่ถ้ามาในวันนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเงียบลงอ่ะ บางครั้งมันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากคุย แต่เขาระวังตัว ระวังความสัมพันธ์ ระวังว่าการกลับมาครั้งเนี้ย ถ้าพังอีกมันจะแย่ เขาจะต้องพยายาม อาจจะพูดน้อยมากๆ หรืออ่านแหละ ดีกว่าไม่อ่านใช่ไหม อ่านแหละ แต่ว่าจะตอบหรือไม่ตอบอาจจะต้องใช้ความคิดเยอะในการส่ง เพื่อว่าไม่อยากให้มันพังอีก ไม่อยากให้เจอเหตุการณ์ที่ตึกถล่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย พลังงานแม่หมอรู้สึกอย่างนั้น ถ้าเขาได้กลับมาทักเขาหมายความว่า ได้คุยกับคุณนะ จะเป็นคุณส่งไปหรือเขาส่งมาก็ตาม คำพูดของเขาจะน้อยลงหรือว่าตอบบ้าง หรืออาจจะตอบช้ามากๆ หรือใช้ความคิดว่าจะตอบยังไงเงี้ย มันมันอาจจะยังไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่อยากคุยนะ มันเหมือนกับต้องใช้เวลาคิดทบทวนอะไรบางอย่าง เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายทำเราอะเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ก็ก็ขอให้ได้รับพลังงานดีๆนะ ถ้าใครอยากปรับความเข้าใจสำหรับบางคู่ก็คงจะได้ปรับแล้วล่ะสำหรับบางคู่การกลับมาต้องใช้เวลาแม่หมอบอกเลยต้องใช้เวลานะ เพื่อที่จะปรับเขาเขาน่าจะปรับตัวเองอะปรับเป็นคนที่ใจเย็นลงกว่านี้ ถ้าเขาหุนหันพลันแล่นหรือทำอะไรที่ทำให้ทำร้ายใจคุณอะ มันจะมีการปรับจากฝั่งเขาเข้าหา โดยความใจเย็นลงพูดน้อยลง แต่ความรู้สึกมีไม่ปฏิเสธความรู้สึก แต่อาจจะไม่ได้แต่อาจจะไม่ได้พูด แต่ แต่ไม่ถึงกับปฏิเสธ อย่างเงี้ยโอเคนะคะอ่ะโอเค ฝากดูโฆษณานะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ